คนนั้นก็คือ
อุ้ยเพียวผีเสื้อ
สวัสดีค่ะทุกคน Walk with me in ตากวันนี้นะคะ อุ้ยวันนี้ไม่ได้สิวันนี้มัน late มาหลายเดือนแล้วอะจริงๆ คือ มันมีปัญหาเรื่องเสียง แต่แก้ไงก็ไม่หายก็เลยคิดว่า เออพากลงแล้วกัน ถ้าตรงไหนเบาก็ต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยนะคะ
ก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าต้องทุกอย่างมัน run เร็วขึ้น
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเพื่อนกินข้าวเร็วแล้วก็ manage เวลาไวมาก
ทุกคน
สุดยอดค่ะ
ก็คือ
ตอนนี้นะคะเราถึงที่พักแล้ว
พูดเบาขนาดนี้มันได้เสียงเหรอเอาเสียงเข้าตรงไหน
ที่พักแล้ว อันนี้ขอพูดก่อนว่าทีเนี้ยลำโพงมันพังแต่ทีเนี้ยเวลาแบบไม่ได้เอามาถือคือแบบ ไม่ได้เอาใส่คือพอถ้าเกิดถืออย่างเงี้ยมันปิดเสียงหมดเลยเพราะฉะนั้นแบบลำบากอ่ะ
เอาแล้วจะได้ยินเสียงยังไงไปดึงเสียงขึ้นอีกเหรอ
ไม่ฉันก็จะไปขโมยเสียงใครเสียง มื้อแรกนะคะก็คือข้าวซอยคือร้าน ตุ๋ย สาวๆโดนกูตุ๋ย ข้าวซอยเลยโดนกูตุ๋ย แล้วเราก็มากินไอติมนะคะ ไม่อ้วน จริงหรือเปล่า
เออเยี่ยมเท่าไหร่เนี่ย ให้เยี่ยมซะ
ไหน เออ ที่เราไปเชียงใหม่อ่ะ ที่เราไปเชียงใหม่กาดหลวง เขาบอกว่าตลาดสดเนี่ยจะมีความเป็นแบบว่าพหุวัฒนธรรมมากๆ เพราะว่าก็จะมีคนนะคะจากหลากหลายพื้นที่มา รวมตัวหรือว่าแบบค้าขายกันอยู่ในบริเวณตรงนี้นะคะซึ่งเราก็รู้สึกว่า โอ้ย นี่ ซึ่งที่วัดตรงนี้นะคะเป็นวัดเก่าสมัยล้านนานะคะ แล้วก็ช่วงหลังเนี่ยก็จะมีชาวเมียนมาเนี่ยเข้ามา อาศัยนะคะ แล้วก็เข้ามาอยู่ในตลาดเยอะมากๆเลย ซึ่งก็ทำให้เนี่ยนะคะก็จะมีทั้งคนเมียนมา คนจีน คน ไทยนะคะ คนเหนือก็เต็มไปหมดแล้วก็ส่วนใหญ่คนที่นี่นะคะเขาก็จะขี่จักรยานนะคะ คนเมียนมาก็จะ ขี่จักรยานแล้วก็ ผู้หญิงเนี่ยก็จะชอบใส่แบบชุดเดรสนะคะ ซึ่ง ก็จะทำให้ เขาเรียกอะไรร้านเย็บผ้ากับร้านซ่อมจักรยานเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ ทำให้เกิดแบบว่าการทำเศรษฐกิจช่วงนี้นะคะ ก็จะเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นร้านจักรยานหรือว่าร้านเย็บผ้านั่นเองใช่ไหมคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ตลาดริมเมยนะคะทุกคน
จังหวัดอะไรเอ่ย
จังหวัดตากนะคะ
แล้วฝั่งตรงข้ามเราคือ
ฝั่งตรงข้ามเขาเรียกว่า No Man Land นะคะ ก็จะเป็นฝั่งที่ไม่ได้เป็นฝั่งชายแดนกั้นเขต ได้ค่ะคุณบูมิน อันนี้นะคะ
เป็นมิสเมเปิล
เป็นมิสเมเปิลของสาขานะคะ
วันนี้จะมี
ไม่ใช่เราต้องเป็นมิงกะลาบาสิ
มิงกะลาบาค่ะ
อุ้ยตัดมาบูไฮกว่างนะเดี๋ยวกูโง่
เอา <laughs> โอเค
ไม่แม่เราเป็นนักท่องเที่ยวจากฟิลิปปินส์
โอเค
ใช่
เฮ้ยเฮ้ย
อคติแล้วอคติแล้วอคติแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่อ่างเก็บน้ำห้วยแม่สอดนะคะ ถ้าจำชื่อไม่ผิดแล้วก็ ตรงนู้นนะคะจะเป็น เทือกเขาตะนาววสี น่าจะใช่เป็นของฝั่งเมียนมานะคะ กรมป่าไม้ มีน้องหมาดิ เรามี สัตว์ป่าต้อนรับ
มาผัดกัน
เสื้อด้วย
ค่ะหลังจากที่เราขึ้นไปข้างบนใช่ไหมพี่พรเมื่อกี้
ค่ะ
ได้ถ่ายไหม
ถ่ายไว้
หลังจากที่เราขึ้นไปข้างบนเมื่อกี้ก็เพราะว่าสวยมากกว่าอยู่ข้างล่าง น้ำมันเยอะพี่แบงค์
เย็นด้วย
เย็นด้วยๆใช่นะ
เย็นสุด
น่าจะแบบเอาชุดมาเปลี่ยนได้
น่าจะมาเปลี่ยนแล้วก็เมื่อกี้อาจารย์เราขึ้นไปด้วยอาจารย์สู้มาก
ๆจะมีคนหนึ่งหน้ามึนเหมือนกันนะ
ใครคะ
คนหนึ่งเห็นหรือเปล่า
เห็น มีคนหน้า
คนนั้นก็คือ
อุ้ยเธอผีเสื้อตอมเท้าเธอ
อาจารย์รู้สบายข้างเทศบาล
บอยเหรอ
อาจารย์บอย
จันบอย เอาฉ่ำเลยค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดแม่สอดเราอยู่ที่นี่มากินข้าวที่มา3วันแล้วคุณแม่ถามว่ายังไม่ไปกินที่อื่นอีกเหรอ คุณแม่ถามว่า
ตรงนี้จอยสุดค่ะบอกเลยว่าตรงนี้จอยสุดครับพี่พลอย
ค่ะ
แม้ตรงนี้คือจอยสุดนอกนั้นน่ากลัวทุกคนถ้ามาอย่าลืมมาที่ร้านแพนเค้กลายการ์ตูนนะครับกับ
โอเคค่ะ
ป้าปัด
ได้ค่ะ
คุ้มสุดราคากับแพนเค้ก
เอาแล้ว
10 บาท 50กินจนอ้วกกันเนี่ย
แล้ว
ลายพญานาคสวัสดีค่ะ大家好，我是小美哈的，介绍学校美可以是学校外的学校。
เอาใหม่ one more
ร้องเพลงเร็ว
คุกกี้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 มึง
การประกอบธุรกิจของท่า23นะครับ มีหลักๆอยู่2อย่าง
ใช่ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าข้าม 23 ทุกคนก็ฝั่งตรงข้ามเราจะเป็นประเทศเมียนมาเหมือนเดิมเนาะวันนี้เราอยู่ชายแดนมาเกือบ3วันแล้วเนาะ
ใช่แล้วค่ะซึ่งก็จะเห็นได้ว่าต่อให้เราอยู่ที่แม่ฮ่องสอนเนี่ยณตอนนี้ก็ยังรู้สึกว่าเหมือนอยู่ที่เมียนมาเพราะว่าชาวต่างชาติเยอะมาก
ชาวเมียนมาค่อนข้างเยอะทั้งแรงงานแล้วก็คนที่เขาเข้ามาแต่งงานเนี่ยอย่างก็คือชาวกะเหรี่ยงค่อนข้างเยอะ
ใช่นะคะ
โอเค เอาอันนั้นไปไว้ในนั้นมัน
อ๋อมื้อเที่ยงเดย์ที่ 3
เอาอันเนี้ยไว้แค่ตรงนี้มีแค่ถั่วงอกอะไรมึงมันลาย
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังมาเดินอยู่ที่อำเภอแม่สอด
เพราะว่าจะรีบมากกับร้านพลอยแก
กับตลาดพลอยแล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆแม่มึงงั้นเราไปหาน้ำกินหาอะไรกินดีกว่า
ร้าน
เรากำลังรอดูตา
เราอยู่ที่ตลาดมูเซอร์นะคะ เราจะมาตามล่าหาอะโวคาโดพันธุ์ดีที่เขาบอกว่าอยู่ภาคเหนือนั่นเอง
ใช่แล้ว อันนี้เป็นตลาดดอยมูเซอร์เก่าก็จะมีเก่ากับใหม่ แต่ว่าเรามาที่เก่านะคะ แล้วก็จะบอกว่าผลไม้กับของฝากเยอะมากทุกคน หลังที่ถ่ายเข้าไปในตลาดนะคะ สิ่งที่ได้ก็คือ อะโวคาโดนะคะ กับ ประมาณ4 5 6อะโวคาโด6โลค่ะทุกคน ฝาแฝด มึงให้น้องกินหน่อย ห่วย <laughs> เออ โอเค นั่งลง sit down sit down